เรียนท่านคณะกรรมการ ดิฉันนางสาวกมลพรเตจมา ตำแหน่งครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนวัดป่าแดง อำเภอชัยปราการ จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 ค่ะ วันนี้จะขอนำเสนอผลลัพธ์ ที่ได้จากการจัดการเรียนรู้รายวิชาวิทยาการคำนวณ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เรื่องวางแผนการพัฒนาแอปพลิเคชัน โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Five Step Active Learning เพื่อเน้นให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ และฝึกปฏิบัติทักษะด้านต่างๆ ด้วยตัวเอง อีกทั้งเป็นการกระตุ้นให้ผู้เรียนได้แบ่งปันความรู้ แลกเปลี่ยนความคิดอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน จึงมุ่งเน้นการปฏิสัมพันธ์ภายในกลุ่ม เน้นกิจกรรม Active Learning ในการเรียนรู้ร่วมกันนำไปสู่การค้นคว้าหาคำตอบ หรือสร้างองค์ความรู้ใหม่ บนพื้นฐานความรู้เดิมที่ผู้เรียนมีมาก่อน ซึ่งเป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนได้ดียิ่งขึ้น ผลลัพธ์ด้านความรู้ นักเรียนอธิบายกระบวนการพัฒนาแอปพลิเคชันได้ จากการตรวจชิ้นงาน อินโฟกราฟิก หัวข้อ วางแผนการพัฒนาแอปพลิเคชัน ที่นักเรียนสนใจ และการสังเกตพฤติกรรม การมีส่วนร่วม ในการตอบคำถามของนักเรียน พบว่านักเรียนที่ทำคะแนนได้ผ่านเกณฑ์ 60%ซึ่งอยู่ในระดับดีขึ้นไปจำนวน 12 คน คิดเป็น100%ของนักเรียนที่มาเรียน ผลลัพธ์ด้านทักษะกระบวนการ นักเรียนใช้เครื่องมือในการวางแผนการทำงาน และนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ จากการตรวจผลงานกลุ่มบอร์ด Trello การวางแผนงาน เรื่องที่กลุ่มนักเรียนสนใจ การประเมินการทำงานกลุ่มและการนำเสนอ พบว่านักเรียนที่ทำคะแนนได้ผ่านเกณฑ์60%ซึ่งอยู่ในระดับดีขึ้นไปจำนวน 12 คน คิดเป็น100%ของนักเรียนที่มาเรียน ผลลัพธ์ด้านคุณลักษณะ เจตคติของผู้เรียน นักเรียนมีความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมาย และทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดี จากการสังเกตพฤติกรรมการเรียน การประเมินสมรรถนะ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน พบว่านักเรียนที่ทำคะแนนได้ผ่านเกณฑ์60%ซึ่งอยู่ในระดับดีขึ้นไป จำนวน 12 คน คิดเป็น100%ของนักเรียนที่มาเรียน หลังจากที่นักเรียน ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการวางแผนพัฒนาแอปพลิเคชันแล้ว เราลองมาฟังบทสัมภาษณ์ และความรู้สึกของนักเรียนที่ได้รับในชั่วโมงนี้กันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายธนาวินแก้วสิงห์คำนะครับ นักเรียนจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากโรงเรียนวัดป่าแดงนะครับ จากการเรียนวิชาวิทยาการคำนวณ เรื่องวางแผนการพัฒนาแอปพลิเคชันนะครับ กับครูกมลพรเตจมา ผมสนุกกับการเรียนแบบมีส่วนร่วมในการทำงานกลุ่มครับทำให้ผมเข้าใจเนื้อหามากยิ่งขึ้นครับ เพราะการทำงานกลุ่มเนี่ยจะทำให้มีการแลกเปลี่ยนความรู้และความคิดเห็นกับเพื่อนทำให้เกิดความสามัคคี ได้ช่วยเหลือกันในกลุ่ม อีกทั้งในคาบนี้ผมและเพื่อนๆ ได้ประเมินการทำงานของกลุ่มอื่นด้วยครับ ด้วยการกดไลค์นะครับ ซึ่งกลุ่มของผมได้ไลค์มากที่สุดครับ ผมดีใจมากที่กลุ่มผมได้ไลค์มากที่สุดครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจจิราแสนเก่า เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนวัดป่าแดง หนูได้เรียนเรื่องการวางแผนการพัฒนาแอปพลิเคชันกับคุณครูกมลพรเตจมา จากที่คิดว่าเรื่องของการพัฒนาแอปพลิเคชันเป็นเรื่องที่ยากซับซ้อนเป็นเรื่องไกลตัวเราทำให้หนูเข้าใจ กระบวนการวางแผนพัฒนาแอปพลิเคชันได้มากยิ่งขึ้น โดยเราสามารถเข้าถึงเครื่องมือทรัพยากรที่ช่วยให้เราสามารถพัฒนาแอปพลิเคชันได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังมีทรัพยากรออนไลน์ที่สามารถช่วยเสริมสร้างความรู้ และความเข้าใจในการพัฒนาแอปพลิเคชันอีกด้วย โดยเราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้จริงค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายไมตรีลุงต้า นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากโรงเรียนวัดป่าแดง จากการเรียนวิชาวิทยาการคำนวณ เรื่องการวางแผนการพัฒนาแอปพลิเคชัน กับคุณครูกมลพรเตจมาทำให้ผมได้เรียนรู้ทักษะการวางแผนการพัฒนาแอปพลิเคชัน ว่าเป็นเรื่องที่ง่ายไม่ไกลตัวเลยครับ สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ จากงานที่คุณครูมอบหมายให้วางแผนการพัฒนาแอปพลิเคชันว่าที่นักเรียนสนใจ ผมได้วางแผนการพัฒนาแอปพลิเคชัน สูตรคำนวณอาหารเพิ่มน้ำนมวัว เพื่อช่วยเก็บข้อมูลในการให้อาหารวัวในฟาร์มของพ่อผม ให้วัวได้รับสารอาหารที่เพียงพอต่อการผลิตน้ำนมในแต่ละวัน จะช่วยให้น้ำนมในฟาร์มได้เยอะและมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอจิรามายา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 หนูได้เรียนเรื่องการวางแผนพัฒนาแอปพลิเคชัน ได้ฝึกการนำเสนอหน้าชั้นเรียน ทำให้กล้าแสดงออกและนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ตอนที่นำเสนอกลุ่มของหนูได้วางแผนงานปูแผ่นสลักไฮโดรโปนิก ซึ่งเป็นกิจกรรมชุมนุมของพวกเรา โดยได้แบ่งการทำงานเป็น3เฟส คือ เฟสที่จะทำ เฟสที่กำลังทำ และเฟสที่ทำเสร็จแล้ว โดยการกำหนดบทบาทและความรับผิดชอบชัดเจน ช่วยให้บริหารเวลาและทรัพยากรได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายประพันธ์ลุมต้า ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากโรงเรียนวัดป่าแดงครับ ผมได้เรียนเรื่องการวางแผนพัฒนาแอปพลิเคชัน กับคุณครูกมลพรเตจมา คุณครูให้ความรู้เกี่ยวกับการวางแผนและการติดตามการทำงานขั้นตอนแบบออนไลน์ โดยจะมีการระดมสมองและระดมความคิดเห็นแบบออนไลน์ด้วยครับ ซึ่งผมชอบมากครับ เพราะสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการวางแผนทำงานกลุ่มได้อย่างง่ายดายครับ ขอบคุณครับ
และทั้งหมดนี้คือผลลัพธ์ที่ได้จากการพัฒนาผู้เรียน ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน รายวิชา วิทยาการคำนวณ เรื่อง วางแผนการพัฒนาแอปพลิเคชัน โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Five Step Active Learning ดิฉัน นางสาวกมลพรเตจมา ขออนุญาตจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ